สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าศรีสุวรรณขู่ชัชชาติถ้ามีม็อบ นอกพื้นที่ทั้ง 7 ที่กรุงเทพมหานครประกาศเจอแจ้งจับ 157 แน่ จากกรณีที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงนามในประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องจัดให้มีสถานที่เพื่อใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะ 7 แห่ง ประกอบด้วย 1. ลานคนเมืองเขตพระนคร 2. ศูนย์เยาวชนกรุงเทพ ไทยญี่ปุ่น เขตดินแดง 3. พื้นที่สาธารณะใต้สะพาน รัฐวิภา ใกล้ซอย วิภาวดี รังสิต 36 เขตจตุจักร 4. ลานจอดรถ หน้าสำนักงานเขตพระโขนง เขตพระโขนง 5. ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เขตมีนบุรี 6. ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เขตทุ่งครุ 7. สวนมณฑลภิรมย์ เขตตลิ่งชัน นั้น ล่าสุด นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook แสดงความคิดเห็น กรณีดังกล่าว โดยระบุว่า กรุงเทพมหานครประกาศให้ 7 พื้นที่ ม็อบจัดชุมนุมได้ หากเกิดการชุมนุมนอกพื้นที่ทั้ง 7 แล้วไซต์กรุงเทพมหานครไม่ดำเนินการเอาผิด ระวังจะโดน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 นะครับ ความคืบหน้าชัชชาติเดินตลาด ราษฎรตบไหล่เพนกวิน บอกใจเย็นๆนะ 25 มิถุนายน ที่สวนครูองุ่น ทองหล่อซอย 3 ถนนสุขุมวิท 55 เขตวัฒนากรุงเทพมหานครกลุ่ม มาร์เก็ตแมน ยินดีครับ พิมพ์ลาย และมูลนิธิกระจกเงา ร่วมจัดงานตลาดนัดราษฎร ครั้งที่ 2 ในทีม Pride Month ร่วมเฉลิมฉลองเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศ ผู้สื่อข่าวมติชนรายงานบรรยากาศเวลา 17:10 น.คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมงาน พร้อมอุดหนุนสินค้าของนักกิจกรรมทางการเมืองและประชาชนที่มาออกบูธขายของ จากนั้นเพนกวิน พริชชีวลักษณ์ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้เข้ามาพูดคุยกับคุณชัชชาติ โดยคุณชัชชาติได้อุดหนุนเสื้อยืดที่บูธแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ก่อนหันไปคุยกับเพนกวิน และแสดงความห่วงใยว่าใจเย็นๆนะ พร้อมตบไหล่ 3 ครั้ง ก่อนจ่ายเงินค่าเสื้อด้วยการหย่อนลงกล่องบริจาค โดยผู้ว่าชัชชาติได้ถามเพนกวินว่า ปีไหนแล้วเนี่ย เพนกวินตอบกลับมาว่าปี 4 ครับ ก่อนที่คุณชัชชาติจะทิ้งท้ายว่าเรียนให้จบนะ จากนั้นคุณชัชชาติได้เดินดูรอบงานโดยมีเก่งทัชยะศิลปินดังเข้ามาขอชนกำปั้นคุณชัชชาติกล่าวว่าแวะมาดูเฉยๆสบายดีนะเรียบร้อยนะทุกอย่างซึ่ง นายพรพรหมวีระธรรมจารีกลุ่มราษฎรมูเตลูกล่าวว่าเรียบร้อยดีครับอาจารย์แต่กลัวตำรวจเท่านั้นแหละเรียบร้อยดีทุกอย่างตำรวจน่ารักมากบริการดีมากเป็นนิมิตหมายที่ดีมันเป็นเรื่องของความหวัง ความคืบหน้าส.ศิวรักษ์เผย ประชาธิปไตยมีถึงแค่ 2490 อัดบิ๊กตู่และคณะจงพินาศ 24 มิถุนายน 2565 ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร นายสุลักษณ์ศิวลักษณ์หรือส.ศิวลักษณ์ปัญญาชนกล่าวปาฐกถางานชุมนุมครบรอบ 90 ปีอภิวัตสยาม 2475 โดยทางส.ศิวลักษณ์เผยว่า หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองประชาธิปไตยไทยนั้นได้ดำรงถึงแค่พ.ศ. 2490 เท่านั้นจากนั้นก็มีเผด็จการตัวร้ายผลัดกันเข้ามาตลอด ในช่วงจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งยกเลิกวันชาติ 24 มิถุนายน ในปีพ.ศ. 2503 ดังนั้นตนก็หวังว่าเสรีภาพจะกลับคืนมาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะจงพินาศไปเพื่อประชาธิปไตย ทั้งนี้บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีคนเข้ามาร่วมฟังดนตรีฟังปราศัยดูกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก หลังลานคนเมืองถูกคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครลงนามให้เป็นสถานที่จัดชุมนุมได้ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ความคืบหน้าม็อบลานคนเมืองรอเลยชัชชาติจ่อไปร่วมฟังความคิดเห็นเก็บไอเดียพัฒนาเมือง 24 มิถุนายน 2565 ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดง 2 คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึงการออกประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องจัดให้มีสถานที่ใช้สำหรับการชุมนุมสาธารณะว่าประกาศออกมาตั้งแต่ 23 มิถุนายนแล้วแต่ในจังหวัดอื่นๆประกาศกันไปหมดแล้วจริงๆก็เชยเช่นบุรีรัมย์ประกาศไปเมื่อ 2563 แล้ว 23 พื้นที่จึงไม่ต้องตื่นเต้นมาก ส่วนของกรุงเทพมหานครประกาศไปแล้ว 7 จุด ได้แก่ 1. ลานคนเมือง เขตพระนคร 2. ศูนย์เยาวชนกรุงเทพ ไทยญี่ปุ่น เขตดินแดง 3. ที่สาธารณะใต้สะพาน รัฐวิภา ใกล้ซอยวิภาวดีรังสิต 36 เขตจตุจักร 4. ลานจอดรถหน้าสำนักงานเขตพระโขนง 5. ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เขตมีนบุรี 6. ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เขตทุ่งครุ และ 7. สวนมณฑลภิรมย์ เขตตลิ่งชัน คุณชัชชาติยังกล่าวอีกว่า แต่ละจุดมีผังชัดเจนว่าทำกิจกรรมตรงจุดไหนได้บ้าง ยกตัวอย่าง ลานคนเมือง ฝั่งทิศใต้ วงเล็บ ด้านวัดสุทัศน์ ใช้พื้นที่ได้60%จากพื้นที่ทั้งหมด หรือประมาณ 3,722 ตารางเมตร รองรับผู้ชุมนุมได้ 1,000 คน ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่น กำหนดพื้นที่ 3,000 ตารางเมตร รองรับได้ 800 คน เนื่องจากเป็นประกาศครั้งแรกของกรุงเทพมหานคร ผู้ชุมนุมจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กรุงเทพมหานครมีหน้าที่อำนวยความสะดวกจัดพื้นที่ให้ ทั้งเรื่องความปลอดภัย ห้องน้ำ หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน มี CCTV เก็บข้อมูล แต่มาตรการความมั่นคง ตำรวจจะดูแล ส่วนการทำผิดกฎหมายต่างๆ เรื่องความรุนแรง การใช้อาวุธ เนื้อหาในการชุมนุม ตำรวจจะเป็นผู้รับผิดชอบ กรุงเทพมหานครไม่ได้มีหน้าที่ในส่วนนี้ อย่างไรก็ตาม 7 จุดนี้ยังเป็นจุดทดลองอยู่ เนื่องจากกรุงเทพมหานครยังไม่เคยประกาศให้มีพื้นที่ชุมนุมสาธารณะ โดยจะใช้เวลาทดลอง 1 เดือน ว่าจะเป็นประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของการประกาศพื้นที่หรือไม่ ประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์จากการประกาศนี้หรือไม่ เพราะมีอีกหลายมิติที่เรายังไม่รู้ และต้องดูอีกทีว่าเราจะดูแลการชุมนุมให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมาตรา 9 แห่งพรบชุมนุมสาธารณะ 2558 หรือไม่ ดังนั้น ขอฝากประชาชนด้วย ซึ่งหลายคนในที่ประชุมไม่เห็นด้วยที่จะให้จัดพื้นที่ เพราะกลัวว่าจะดูแลลำบาก เกรงจะมีความเสียหาย แต่เชื่อว่าประชาชนคือเจ้าของพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ดังนั้น การจัดพื้นที่ให้ประชาชนแสดงออก จึงเป็นสิ่งที่ดี ลดการลงไปใช้พื้นที่ถนน ทำให้การจัดการดูแลความปลอดภัย ดีขึ้นและสรุปที่ประชุมทุกคนก็เห็นด้วย แต่คงไม่ได้ให้พื้นที่ทั้งหมด อาจให้แค่60%ของพื้นที่เพราะ ต้องแบ่งให้กับผู้ที่จะมาใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆด้วยเช่นพื้นที่ออกกำลังกายเต้นแอโรบิก ขณะเดียวกันหากเกิดกรณีฉุกเฉินจะเป็นจุดที่รองรับคนได้ เราพยายามทำทุกอย่างเต็มความสามารถขอความร่วมมือประชาชนทำตามกรอบกฎหมาย การแสดงออกเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ควรไปละเมิดสิทธิของคนอื่นและกรุงเทพมหานครพร้อมช่วยเหลือแต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยคุณชัชชาติกล่าว สำหรับการขออนุญาตใช้พื้นที่ดังกล่าวให้ขอล่วงหน้าอย่างน้อย 24 ชั่วโมง ส่วนการขออนุญาตจริงๆกฎหมายไม่ได้กำหนด แต่เพื่ออำนวยความสะดวกจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆหากมาขออนุญาตหลายกลุ่มพร้อมกันอาจต้องเจรจากันคงไม่สามารถจัดให้พร้อมกันได้ ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยทุกคนมีเจตนาที่ดีผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีมีประชาชนมาชุมนุมเกินกว่าที่กำหนดจะมีมาตรการอย่างไรคุณชัชชาติกล่าวว่า ผู้จัดต้องมีการ ประมาณการด้วยว่าผู้ชุมนุมจะมาเท่าไหร่ บางทีหากเกิดความหนาแน่นจริงๆสามารถรับชมผ่านทางไลฟ์สดได้ เพราะมันมีช่องทางสื่อสารมากขึ้น อย่างวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมที่จะจัดกิจกรรม 24 มิถุนายนได้ประสานมายัง นายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่ากรุงเทพเรียบร้อยแล้วคาดว่าจะมีผู้ชุมนุมมาชุมนุม 500-600 คนส่วนการกำหนด เวลาเลิกชุมนุมให้เป็นไปตามการขออนุญาตการใช้เครื่องขยายเสียง ต้องคำนึงถึงคนที่อยู่สองข้างด้วยเมื่อถามว่ากรณีผู้ชุมนุมบางกลุ่มอาจไม่ได้อยู่สถานที่ที่จัดไว้ให้แต่ไปอยู่บนท้องถนนแทนคุณชัชชาติกล่าวว่าต้องค่อยๆดูกันไปต้องพยายามควบคุมทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแต่ต้องชี้แจงเรียนตรงๆว่าบรรยากาศกรุงเทพมหานครดีขึ้นอีกไม่นานจะเลือกตั้งใหญ่แล้วทุกคนอยากฟังความคิดที่แตกต่างคืออะไร ถ้าทำให้เกิดเรื่องอื่นสุดท้ายการแสดงความคิดเห็นจะไม่ได้แสดงความคิดเห็นกลายเป็นการทะเลาะเรื่องอื่นแทนดังนั้น อย่าเปลี่ยนการแสดงความคิดเห็นสาธารณะเป็นอย่างอื่นเมื่อถามว่าจะลงไปฟังด้วยหรือไม่หรือส่งตัวแทนไปฟังคุณชัชชาติกล่าวว่ามีคนของกรุงเทพในตำแหน่งที่เหมาะสม ส่วนตนนั้นจะลงไปเมื่อเวลาที่เหมาะสมเหมือนไม้สุดท้าย คงลงไปเดินเล่นกินขนมฟังความคิดเห็นของคน เมื่อลงไปฟังทักทายคนอาจได้ไอเดียใหม่ๆมาพัฒนาเมืองได้ ต้องมองว่าเป็นบรรยากาศทางบวก การฟังความคิดเห็นที่แตกต่างคือพื้นฐานของการเป็นประชาธิปไตย เมื่อใดก็ตาม สังคมยอมรับความเห็นที่แตกต่างได้ ความขัดแย้งจะน้อยลง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครกล่าว